สวัสดีค่ะพบกับช่องกกอกสเตชันยามสายนะคะ เอาช่วงนี้มี FC มานะคะเป็น FC สายบุญมา2คันรถแล้วนะคะ สังเกตตรงไหนว่าเป็นสายบุญสังเกตตรงที่เพื่อนใส่เสื้อขาว <laughs> ใส่ผ้าถุง <laughs> แล้วก็เป็นคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
มาแตะใสเนาะ
ตอนนี้
ไปวัดผู้พาเพิงเมื่อกี้มาขั้นหนึ่งกับผู้พาเพิงคือกันค่ะคุณแม่ ขออนุญาตถ่ายได้เด้อค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะซื้อกล้วยไหมคะ
เกือบ10ท่านนะคะ6 7แม่นะคะ7แม่กับอีก1โซเฟอร์นะคะ ก่อนหน้าเมื่อกี้ก็3แม่นะคะ
อ๋อทำบุญเหรอคะทำบุญต้นกฐินเหรอคะอ๋ออยู่ในบ้านลุงค่ะเดี๋ยวคุณแม่ดาติดต่อ
อ๋อ FC เพิ่นอยากทำบุญ เพิ่นอยากร่วมต้นกฐิน
ไม่มีใครอยู่ของพี่ขึ้นไม่ได้
ทางนี้ก็มานะคะทางนี้ก็มา อีกหนึ่งคันรถนะคะ คันนี้มีลูกเล็กเด็กแดงด้วยนะคะ ไม่ได้โอเคบอ โอเคนะคะโอเคนะคะ
ใช่ไหม
สามารถเข้าไปร่วมทำบุญได้นะคะ
เข้าไปดูได้ไป
ของคุณแม่ให้ทายบ่คันค่ะให้ทายได้บ่ ทายได้บ่ค่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วจ้ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ฮะ นี่ค่ะแม่ผู้หินเหล็กไฟอยู่นี่นี่ค่ะนี่ยอดนี่ ค่ะ พูนค่ะอยู่ตรงล้อเสาพุ่นละค่ะ อยู่ล้อเสาขาวๆพุ่นละค่ะ
บ้านลุงพล
ค่ะหลังนี้ค่ะ
วันนี้ลุงพลไปไสมื้อนี้นะ
เพิ่นไปธุระค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นไปธุระ
เพิ่นไปแสดงหนัง
อันเขาไปรอดค่ะแม่เดี๋ยวหนูเปิดให้
เขาไป
ไม่ด่าเพิ่นไป
เฮาได้ยันหมา
มีแต่หมาหน่อยค่ะ
ไม่ต้องเอ็ดไม่ต้องถือ
มีแต่หมาหน่อยค่ะ เขาไปเลยค่ะแม่เพิ่นแม่ดาเพิ่นไปบอกหมาหน่อยซื่อๆค่ะ
อันผู้ได้อยู่ไหน
อันน้องแอดมินค่ะแอดมินป้าแตนร้านค้าขายของเรา
เจ้าของก็ไปอยู่เฮาก็ยังเฮาเฮาก็ยานนั้น
หืมบ่กล้าเข้าไปบ่ค่ะ
ยานว่าเจ้าตัว
มีคนทำงานอยู่ในนั้นแม่ดาพาไปก็ได้ค่ะไปแม่ดาพาไปค่ะ
มัน คนบ่อยู่กับพัก
คนบ่กล้าเข้าไปแม่ดาเพิ่นบ่อยากเข้าไปละ
ถ้าคนย่างสิเขากันคนย่างกันสิเข้าจ้ะ
นั้นก็ตามใจค่ะแต่มีย่าที่อยู่ จ้าจ้า
แต่กันลุงพลบ่อยู่คนบ่
จ้าลุงพลไม่อยู่
จ้า
เอาไว้เทื่อหน้าเนาะ
ต้นบัตรยัง
ค่ะเพราะว่า
มา
ค่ะ
อันนั้น
มันยังมีอีกหลายวันตั้งแต่ตุลาโน่นค่ะ
โอ้จ้าจ้าได้เว้นมาอีกจ้า
จ้า
ค่ะเทื่อหน้าก็ได้ค่ะ
เพราะว่ากันข้าวก็ลุงพูดเลย อันนั้นแต่กล้าเข้าไป
ค่ะ
โอ้
เราบ่อยู่เราบ่กล้าเขา
ค่ะขอบคุณ
จ้าจ้า
<laughs>
ค่ะ
แค่มือเลย
ขอบคุณ
ค่ะ
เด้อ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะมาใหม่นะคะ
นะคะโชคดีเด้อค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะสาธุบุญด้วยค่ะ
ค่ะ เอาเพิ่นอยากเห็นอยากร่วมกับลุงพลลุงบยู
ค่ะมันยังมีเวลาเยอะค่ะ ยังไม่ได้ไปตอนนี้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้นะ
ค่ะ
ทางนี้ก็ลูกเล็กเด็กแดงนะคะ
ขอตัวกลับก่อน
ค่ะ ขอบคุณ
ถ้าเด็กคุณลงหัวใจแล้วก็สู้ๆ
อันนี้ FC ชุดที่ 3นะคะ
มันไปบอกว่า เฮานะคือว่าทั้งลุงทั้งป้าทั้งหมดเนี่ยไปหลอกกฐินขอบคุณนะเจ้าแม่มาจากไหนกันเจ้า
FC ชุดที่ 3 FC สายบุญลุงพลค่ะ ขออนุญาตถ่ายเด้อแม่
ขออนุญาตถ่ายนะเจ้า
โอ้มาเยี่ยมมายามในละแวะมายามนะแม่เนาะ มีโอกาสได้มาแวะมายาม เพิ่นกระทายคือกัน
อ๋อให้เขานะ
นะคะวันนี้สายบุญค่ะ
ไปร่วมกฐินได้นะแม่ข้างในนะจ๊ะแม่เนาะ
ไปท้ายเอาแม่
ค่ะค่ะบ้านลุงแหละใครพาไปแม่พาแม่ดาพาไป
จะเข้าไปทำไหมล่ะคะ
เนาะ
จะเข้าไปร่วมทำบุญไหมล่ะคะ
เพราะว่าถ้าอยากไปร่วมทำบุญ
ถ้าอยากไปจะพาเข้าไป
ค่ะ
คนบ่อยู่บ่เลยนะลุงไม่อยู่ค่ะ แต่มีญาติที่อยู่ค่ะ
เพิ่นก็มาเยี่ยมชมพญานาคนะคะ ถ่ายรูป เยี่ยมชมพญานาคถ่ายรูป
FC ก็มาตลอดนะคะทุกท่านจ๋านะคะเนาะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณรูปหัวใจด้วยจ้ะเนาะค่ะเราก็อยากให้นะคะเนาะ ให้มีแต่เรื่องดีๆนะคะเนาะ ค่ะแต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะมันพูดไว้แล้วนะคะทุกท่านจ๋าเนาะค่ะเนาะมันเครียดแค้นอาฆาตไว้แล้วนะคะ มันบอกจะเอาคนที่อยู่กับลุงนะลุงมนมาแล้วค่ะนะ
ลุงมนก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เนาะ
คนที่อยู่นะคะขอให้พี่อ๋อเดินทาง
ชมพญานาคเสร็จแล้วไหว้พญานาคเสร็จแล้วก็ไปเสี่ยง
เนาะทั้งพี่อ๋อทั้งลุงนะคะค่ะนี่ค่ะทุกคนก็เริ่มมาเรื่อยๆ
ดวงกับลุงมนได้นะคะ เอามาอีกชุดแล้วนะคะสำหรับ
ตากแดดก่อนใช่ไหม
FC ค่ะนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ เป็น FC สายบุญนะคะ แวะมาทำบุญ แล้วก็แวะมาเที่ยวบ้านลุงพลด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยด้วยค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์นะคะ
ว่าวันนี้ค่ะ FC มากราบไหว้หลวงปู่เยอะมากเลยค่ะโอ้ยด้วยค่ะ
มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกนะคะสำหรับ FC ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ